สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่ พระประธาน พระองค์นี้ครับมีความสวยงามครับ เป็นพิมพ์ทรงของ พระวัดระฆังครับ มาร่วม บรรจุ กลุ่วัดบางขุนพรหม พิมพ์ทรงสวยงามล่ำ เป็นซุ้มใหญ่นะครับ ถงปลาล่ำมี คนนี้มีสังคติด้วยครับ เป็นพิมพ์พระประธานที่สวยงามครับ สวยสมบูรณ์ พิมพ์ทรงก็ดู มีความสวยงามครับ ด้านหลังจะมี รอยตาปั๊มนะครับ ของวัดบางขุนพรหม นี่ครับ ซึ่งองค์นี้ก็มี เห็นไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า ผ่านการใช้มาก็ค่อนข้างจะเยอะ ตาปั๊มก็เลย แทบจะไม่เห็นนะครับ บางที่ก็ ปูนก็งอกขึ้นมานะครับ ทับถม อยู่บน ตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มก็ลบเลือนหายไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นตาปั๊มเยอะครับ เห็น รอยหมึกนิดหน่อยครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ใช่แน่นอน นี่ครับรอยหมึก บางองค์ก็ปั๊มไม่ค่อยติดนะครับ ด้วยเขามีเศษ ฝุ่นเศษ ผงที่ผงเขาก็ไม่ไม่ค่อยติด เต็มก็มีครับ นี่ตรงนี้ชัดเจนครับ ถ้าไม่มีตาปั๊มก็ องค์นี้ก็เป็นวัดระฆังเลยนะครับ เพราะว่า พิมพ์ทรงก็เป็นวัดระฆัง และเนื้อหาก็เป็น เนื้อ เนื้อวัดระฆังนั่นแหละครับ นี่ครับ ตรงนี้เห็นคราบหมึกอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เห็นชัดเจนครับ ตาปั๊มก็เป็นจุดชี้วัดได้นะครับ ว่าเป็นพระ แท้หรือไม่แท้นะครับ เพราะว่าตาเขาต้องมีความเก่านะครับ มีความเก่า ถ้าตาปั๊มใหม่ๆแล้วก็ รอยเด่นบนผิวพระนี่ เป็นพระเพิ่งเลียนแบบนะครับ ตาปั๊มก็ต้องจมลงไปในเนื้อพระ แล้วก็มีความเก่านะครับ มาดูด้านข้างครับ ขอบข้างนี่ก็สำคัญนะครับ ขอบข้าง อย่ามองข้ามขอบข้างนะครับ ในพระสมเด็จที่ เก่าและอายุถึงจริงๆนี่ขอบข้างเขาต้องไม่เรียบนะครับ ต้องไม่เรียบตึง และต้องไม่ตรงเป๊ะนะครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดๆนี่ปูนงอกนะครับ ปูนงอก เนี่ยจะมีแคลเป็นแคลเซียมครับเป็น มีกายภาพการเปลี่ยนแปลงของ เนื้อผ้าครับ แล้วก็จะมีเนื้อเน่าๆนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระ สมเด็จวัดระฆังครับ นี่ครับเนื้อเน่า ตรงนี้ชัดเจนครับ มีแคลเซียมขึ้นนะครับที่เป็นขาวๆนี่คือ แคลเซียมนะครับปูนงอกขึ้นมาแล้วเป็น ผนึกเป็นแคลไซต์แคลเซียมนะครับ แคลเซียมก็จะมีความเป็นเงาๆนะครับเป็น ส่วนไฟก็จะท้อนแสงครับ ซึ่งของปลอมไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับเนื้อหาแบบนี้ เกิดจากกายภาพการเปลี่ยนแปลงทาง ธรรมชาตินะครับ มีหลุมมีตามหลุมก็จะมีปูนงอกนะครับเป็นเม็ดๆนี้ ยากที่จะเลียนแบบนะครับเราต้องดู ดูให้เยอะๆนะครับ ทุกจุดนี้เป็นจุดชี้วัดหมดครับ เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำเลียนแบบนี้ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถทำได้ทุกอย่าง ทำได้แค่พิมพ์ทรงแล้วก็สี สีสันให้เหมือนนะครับ ไม่สามารถทำให้ปูนงอกได้นะครับ ปูนงอกนี่เกิดจากธรรมชาตินะครับและการ เวลา เท่านั้นนะครับ นี่ครับจะมีมิตินะครับเป็นสูงๆต่ำๆ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับมีความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือดูให้นึกถึง ตามโขดหินนะครับตาม หินงอกหินย้อยก็ได้ครับหรือตาม โขดหินตามชายหาดก็ได้ครับ นั่นแหละครับธรรมชาติ ที่ไม่ใช่มนุษย์สร้างนะครับแล้วมนุษย์สร้างเขาจะ มีความเรียบ สวยงาม แต่ธรรมชาติเขาจะมีเอกลักษณ์นะครับดู นี่ครับ ตรงนี้มีเม็ดดำเม็ดเบ้อเร่อครับไม่รู้เม็ดอะไรนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ได้นะครับว่าคือเม็ดอะไร ถ้าเป็น สายกล้องพันเล็กนี่น่าจะน่าจะตอบได้นะครับ ตรงนี้มีหลุมมีบ่อครับมีหลุมเบ้อเร่อครับเป็นโพรง เกิดจากการย่อยสลายของมวลสารนะครับ เนี่ยครับโหเบ้อเร่อเลยครับ นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงปากถ้ำนะครับถ้ำหินงอก หินย้อยนะครับ เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะ นึกถึงปากถ้ำนึกถึงโขดหินนะครับตาม ภูเขานะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเพราะเขาเกิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ขอบข้างไม่เรียบนะครับไม่เรียบไม่เรียบไม่เรียบตึง ถ้าเรียบเรียบตรงๆนี้ เป็นผ้าใหม่นะครับครับ อายุร้อยห้าสิบปีครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับค่อนข้างจะ สูงนะครับ เห็นเนื้อแบบนี้เขาแข็งนะครับแข็งแกร่งกลายเป็นหินนะครับ ไม่กลัวน้ำนะครับแช่น้ำได้สบายมาก ไม่กลัวน้ำไม่กลัว เขาก็เซ็ตตัวแล้วครับเซ็ตตัวจนแข็งแกร่ง เนื้อในเขาแน่นนะครับแน่นปัก เราดูด้านหน้านะครับ เท่านี้เปิดราคานะครับไปที่ สองหมื่น บาทนะครับใครสนใจก็ ทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ตรงเส้นสมนะครับ นี่เม็ดๆนี่ก็เกิดจากปูนงอกนะครับ ที่เงาๆนี่คือแคลเซียมนะครับ เป็นกายภาพการเปลี่ยนแปลงทาง ธรรมชาตินะครับ จึงเป็นในเนื้อผ้าของพระสมเด็จทำนั้นนะพระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับเนื้อแบบนี้ เป็นสายอื่นสูตรอื่นก็เป็นอีกเนื้ออื่นนะครับถึงจะมีความเก่าก็ เป็นเนื้อแบบอื่นนะครับ ถ้าสายวัดระฆังก็เนื้อนี้นะครับ ตรงนี้ตรงพระพักตร์นะครับตรง ตรงใบหน้านะครับ เนื้อหาก็จะมีมิตินะครับเขาจะเป็น ไม่เป็นโทนสีเดียวนะครับ ที่ขาวๆนี่ก็คือคือแคลเซียมนะครับเป็นแคลเซียม แคลไซต์ แคลเซียมนี้ของปลอมทำเลียนแบบไม่ได้นะครับหรือว่าภาพใหม่ๆนี่เกิดจากกาลเวลานะครับแล้วก็ สูตรผสมของพระสมเด็จโตนะครับ ตรงนี้เนื้อหาดูง่ายครับจัดจ้านนะ เนื้อหาก็เนื้อหาวัดระฆังนั่นแหละครับแต่เอามาร่วมบรรจุ กลุ่วัดบางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้จะมีเนื้อเน่าๆนะครับตรงพระพักตร์ นี่คือเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆัง ถ้าวัดระฆังนี่เขามีหลายโทนเนื้อนะครับถ้าไม่ลงกู่นี่ก็อีกเนื้อหนึ่งครับ หรืออีกเนื้อก็บางเนื้อก็เนื้อแก่ปูนก็มีครับ แก่ปูนก็จะแข็งแกร่ง อันนี้เป็นเนื้อแบบ เนื้อนุ่มนะครับ คล้ายๆปูนเปลือกหอยเยอะครับ นี่กายภาพการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะสูงครับ นี่ตรงหน้าอกครับตรงเพลาละ ตรงซอกแขนนี่ก็มีที่กูนะครับอยู่ในซอก ที่ เทป เอ็ดเปิดตัวแม่ลงไป เทป อืม พอดีมีคน ในบ้านมา <laughs> เพิ่งไปกลับจากขายของมานะครับ ครับภาพนี้สวยงามครับพิมพ์ทรงก็สวยงาม เป็นพิมพ์ใหญ่สังคติ ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เนื้อหานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ดูง่ายนะครับเป็นภาพที่ดูง่าย ถ้าเจอเนื้อแบบนี้นะครับเจ็บ เจ็บได้เลยครับขึ้นบูชาขึ้นคอได้เลย พระสมเด็จก็มีเยอะนะครับเดินไปไหนก็เจอแต่พระสมเด็จแต่ว่าพระที่เนื้อ ถึงจริงๆนี้ก็ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ นี่นำมาแบ่งปันนะครับเพื่อ ใครอยากจะได้ พระสมเด็จไว้ขึ้นบูชาขึ้นคอจริงๆที่ทันสมเด็จโตจริงๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับทักมาใน ของข้อความได้นะครับ เปิดในราคาที่แบ่งปัน ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ